โอ
ดักเมื่อ้วานนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปใส่ใหม่
โอ้โห
นี่
อุ้ยทำไมกุ้งอ้วนขนาดนี้
กุ้งใสจิ้งลิกเลย
โอ้กุ้งอ้วน กุ้งอ้วน
เดี๋ยวเราไปดักใหม่นะครับ นะ
อืมมีปลาด้วย
อืม
มีปู มีปลา มีกุ้ง
อ่ะเดี๋ยวเอาไปปล่อยก่อน
ไปไปเอาไปปล่อยใส่กระชังนะคะ กุ้งตัวอ้วนๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ยังเห็นไม่ชัด
นะโอ้ปวดแขนถือ
นี่เด้นี่ เอฟ ซี ว้ายมีปลาลูกคอกด้วยโอ้ยกุ้งตัวใหญ่มากเลย เอฟ ซี
เดี๋ยวเอาไปดักใหม่
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปไปเอาไปปล่อยมาปล่อยทำ
ไปปล่อยก่อนเดี๋ยวไปดักใหม่นะครับ
เอาไปทำแม่พันธุ์ตัวใสปิ้งเลยใสแก้วเลยใหญ่ๆมันสิตายก่อนฝ่าเอาไป
ถังน้ำกันหน่อย ทำอยู่ข้างใต้
โอ้ยตัวใหญ่มากเลย
มาเก็บตรงนี้ ไปเก็บออกก่อน
<laughs>
ต้องเอามาใส่ตรงนี้เพราะว่ามันต้องเปิดตรงก้นมาแล้วก็เทลง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยชาแนลค่ะ เอาแล้วสิงานนี้นะคะ แอดชัยอดใจไม่ไหวนะคะ บุกสวนป่าดอกไม้นะคะ ของชาวบ้านนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ สงสัยเห็นดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ อยากเก็บมาให้น้องมนแน่เลยนะคะ เพราะว่า แอดชัยได้ยินน้องมนบ่นหลายครั้งต่อหลายครั้งเลยว่า วิ่งผ่านจุดนี้ทีไรนะคะ น้องมนอยากได้ดอกไม้แบบนี้นะคะ บ่นทุกรอบบ่นทุกครั้งที่วิ่งผ่านนะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะ พอมาวันนี้นะคะ มา วิ่งผ่านมาวันนี้อดไม่ได้นะคะ อดไม่ไหวนะคะ ต้องจอดนะคะ ต้องจอดเลย แล้วก็ เข้าไปสอบถามเจ้าของสวนดอกไม้เลยนะคะว่าเขาปลูกดอกไม้ยังไงถึงได้สวยสดงดงามเป็นป่าดอกไม้ขนาดนี้นะคะ แอดชัย อดใจไม่ไหวนะคะ บุกเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมนต์ไปดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูใกล้ๆค่ะ
ซื้อไปไปบ้านหลายๆ
โอ้โห เป็นยังไง
ซื้อเพิ่นแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เพิ่นบอกว่าเอาเนี่ยไปวานเลย
เหรอ
เนี่ยเพิ่นวานเอาเนี่ยเพิ่นซื้อพันมา
โอ้ท่าน
ถ้าเป็นซองมันไม่ค่อยเกิด
เราได้
เป็นซอง เพิ่นซื้อสูตรมาวานเอา
ได้ ใส่ปุ๋ยอะไรไหมคะ ถึงสวยขนาดนี้
มา
โอ้
ว่าธรรมดาเนี่ย นี่ดอกไม้สดเลย
โอ้ นี่ขนาดไม่ใส่ปุ๋ยยังสวยขนาดนี้เลย
ขนาด แล้วดูสีแดงนี่ใบหนามากเลยดูดิ
อือหือ
เนี่ยแล้วแดงสดด้วยนะสีส้มอย่างเงี้ย
แดงสดสวยมากเลย
เนี่ยเอามาทุกสีเลยแม่เอาให้ทุกสี
โอ้ยกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
เออเนี่ย สีเหลืองสีม่วงสีแดงดูดิ
โอ้โห
ไม่เขาซ้อนหนาตึบเลยสิ
นี่คือไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลย
ไม่
ป้าติโท
เออไม่บอกไม่ได้ใช้ปุ๋ยก็คือเอาเกสรมาขยี้แล้วก็หว่านเลย
โอ้โห
น้ำก็ไม่ค่อยร่มธรรมชาติ
อื
รถสวนตอนที่เพราะหน้าแล้ง
ม เป็นสวนดอกไม้สวยงามมากเลย
ใช่เขาจะปลูกบนอะไรเนี่ยไปถึงนู่นไหนที่ใช่ไหม
ยาวไปถึงโน่นเลยใช่ไหม
ตรงเนี้ยต้องถึงป้ายนี่แหละบานหมดแหละ
เออ ดูสิคะ เอฟ ซี สวยไปถึงโน่นเลยนะคะ
พูดได้ตรงข้างในนู่นก็มีนะ
สวยเป็นป่าดอกไม้เลยนะคะ
ข้างในนู่น
สวยงามมากเลย
เออ
ถึงโน่นเลย
เป็นใบสวยนะ
มัน
สี
ดินมันดีเนาะ
ไม่เขาบอกว่าไม่จะไม่เกี่ยวกับดินเกี่ยวกับพันธุ์ที่เราเอามาเอามาหว่านครั้งแรก
เหรอ อ๋อ
ถ้ามันเกิดมันจะเหี่ยวแล้วเราก็ขยี้หว่านต่อมันก็จะเกิดไปต่อ
อืมเอาครบทุกสีแล้วเหรอ
อืมนี่ไง
โอ้โห ไหนไหน โอ้ยกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
มีทุกสีเลย มีทุกสี
ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ค้าขายร่ำรวยค่ะ
ก็ เห็นไหมบอกคุณนายตื่นสาย <laughs> เราเกิดเลย
<laughs>
นายก็พิมพ์ถูก
อ๋อ โอ้ยสวยงามสวยงามโอ้ยน้องมนแบบ
ถ้าเอาไม้ไผ่ตีไม้ไผ่ดันขึ้นมันจะสวย
สุดตะลึงเลยนะคะ เนี่ย เออ
ไม้ไผ่ดันมันล้มไงมันไม่มีเวลาทำ
เออ มันสวยไงมันหนักดอกมัน
แล้วมันเป็นทางเข้าไหมเนี่ยแล้วใบมันล้มลง
เออ มันหนักดอกใบมัน อุ้ยสีเหลืองก็สวยอะไทยเอาแล้วเหรอสีเหลือง
เอาแล้วแม่เดี๋ยวให้ละ
อุ้ยสาธุสาธุอุ้ยสวยงาม
ลายสีไป ไปต่อ
อุ้ยตื่นเต้นนะคะ เห็นดอกไม้สวยงามน้องมนอดใจไม่ไหว นี่แหละนะคะ สิ่งที่ น้องมนคลั่งไคล้หลงไหลที่สุดก็คือเจอดอกไม้งามๆนะคะ ชมผีเสื้องามๆนะคะ ชมดอกไม้นะคะ ผีเสื้อสวยๆงามๆนะคะ บินว่อนเกาะดอกไม้นะคะ สวยๆน้องมนต์ไปไหนไม่เป็นเลยเจอแบบนี้นะคะโอ้อยู่ได้ทั้งวันนะคะ เอฟ ซี ถ้าอยู่กับดอกไม้นี่คือน้องมนต์อยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะไปไหนไม่เป็นเลยนะคะ สาธุสาธุสาธุขอให้ดอกไม้ ที่น้องมนต์เอาไปปลูกนะคะขอไปจากที่นี่นะคะเจ้าที่เจ้าทางนะคะปู่ย่าตายาย ขอให้บำรุงรักษาดอกไม้ที่น้องมนต์เอาไปปลูกให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ให้สวยงามแบบนี้เลยให้อุดมสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะปลูกตรงไหนก็ให้ขึ้น เยอะๆนะคะให้ขึ้นสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ดูแลรักษาช่วยน้องมนต์ด้วยนะคะ สาธุค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้ดอกไม้ที่สวยสดงดงามถูกใจแล้วน้องมนต์ก็จะเอาไป
หว่านเลยเขาบอกว่าให้พรวนดินก่อนนี่ลูกรังอ่ะ
หว่านเลยนะคะ อ๋อ
อย่าไปหว่านนะลูกรังเวลาลมมามันพัดกับโดนน้ำมันจะปลิวออกทิ้งหมด ต้องพรวนดินนิดนึงพรวนพรวนพรวนแล้วมันจะเกาะมันเอง
อ๋อ อ๋อรดน้ำพรวนแล้วก็หว่านแล้วก็รดน้ำให้มันเกาะกับดิน
ใช่แต่ถ้าหน้าฝนไม่ต้องไปรด
อืม
ถ้าหน้าแล้งอ่ะเขาบอกค่อยรดมัน
ไม่หว่านครั้งแรกก็ต้องรดก่อนให้มันเกาะกับดินก่อน
อืมก็ได้ เอาไม้กรอบมาตีได้ยิ่งดีตีไม้กรอบให้มันลอยอยู่ในนั้นก่อนจะได้ไม่ปลิวออก
อืม อืม เดี๋ยวน้องมนต์ก็นำไปปลูกเลยนะคะ
อืม
ขึ้นเยอะๆนะคะขอให้ขึ้นเยอะๆแล้วก็เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องมนต์ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและถุงทองจำชาติด้วยนะคะอย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์สีลงทพัฒน์เบต้าคุยแคนทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้เจลล้างหน้าเจลน้ำเซรั่มครีมทีพีสกินและเสื้อผูปาริจิตนะคะสบู่ฮันนี่โซฟกันแดดทีพีสกินนะคะทักไลน์แอดทีพีสกินออฟฟิเชียลหรือโทรที่เบอร์ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกสั่งในนามช่องมนชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่มีเมตตาสนับสนุนผลิตภัณฑ์และช่วยชมคลิปไม่ข้ามด่าน ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนคอยมีได้กินได้เจ็บได้ใช้ตลอดปีต่อไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นรอชมนะคะว่าดอกไม้ที่น้องมนต์เอาไปหว่านเนี่ย มันจะขึ้นสวยๆงามๆเหมือนอย่างที่ น้องมนต์ถ่ายสวนดอกไม้ของคุณแม่ไปหรือเปล่านะคะ ท่านบอกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะมันสวยธรรมชาตินะคะ
อืม
เดี๋ยวน้องมนต์ก็จะรอลุ้นดูนะคะ ขอให้ได้ดอกไม้ที่สวยสดงดงามเหมือนสวนของคุณแม่นะคะ สาธุค่ะ